สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเจ้านี่เลยครับ wz ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับ นี่ฮะล็อตญี่ปุ่นนะครับอ่าสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับ สำหรับกล่องนี้นะครับก็มีอยู่ สอง ชิ้นเท่านั้นเองนะครับ ก็คือฐานแล้วก็ตัวโมเดลครับผม อันนี้ฮะมาดูที่ตัวโมเดลกันก่อนครับ เป็นเต่านะฮะนี่ ลักษณะเป็นพาหนะของโรบินนะครับ ตอนที่อยู่กลุ่ม Baroque Works นะครับนี่ฮะ ชิ้นเดียวเลย เต็มๆแต่ตันๆนะครับ ส่วนตาปั๊มของเขา อยู่ที่ไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ นี่ครับอยู่ที่คอครับ นี่ โอเคครับ ตัวต่อไปก็คือฐานนะครับ ฐานนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ นี่ฮะจะเป็นสีเขียวนะฮะ แล้วก็เขียนว่าเป็นเพสโต สองพันสิบสาม Made in China C นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบกันครับ นี่ครับง่ายมาก ก็ดูว่า หมุด ใหญ่เล็กตรงกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ